มาดูวิธีการถ่ายน้ำมันเครื่อง Honda MAX นะครับ เล่นไป ถ่ายครั้งแรกเหมือนกัน นี่ต้องมาถ่ายตรงนี้ นี่คือท่อ นี่คือท่อ แล้วเราถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ตัวใต้ท่อตรงนี้ ตรงนี้ สำหรับมือใหม่นะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ นี่น็อตอยู่ตรงนี้ ใต้ท่อตัวนี้ ไม่ต้องไปจ้างช่าง ไม่ต้องไปเข้าศูนย์นะครับ ถ่ายเองได้เลย ซื้อน้ำมันเครื่องมา น้ำมันเครื่องจะมีหัวฉีดกับธรรมดานะครับ สี่จังหวะนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกแค่วิธีถ่ายน้ำมันเครื่อง ส่วนน้ำมันเครื่องก็ไปเลือกเอาเอง ไม่ต้องมาเข้าศูนย์เสียเวลานะครับ พยายามเช็คด้วยตัวเองเรื่อยๆ อย่าขับจนเครื่องมันพังนะครับ อย่าขับจนเครื่องมันพังแล้วค่อยถ่ายนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องลิตรหนึ่งไม่กี่บาทครับ แต่รอมันพังแล้วก็งามไส้ น็อตจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมน้ำมันเครื่องดำปี๋เลย รถสี่จังหวะไม่มีสองทีนะครับ มันจะกินน้ำมันเครื่องแล้วก็เครื่องก็ทำงานหนัก ดำเลยนะครับ ดำเลย ปิดปี๋เลย นะ ถ่ายบ่อยยิ่งดีครับ ไม่ต้องมาจ้างช่างเสียเวลา ไม่ต้องมาหาผมนะครับ พอมาหาผมคิดแค่ 20 บาท ค่าถอดน็อตกับถ่ายน้ำมันเครื่องให้ พอถ่ายได้ถ่ายเองโลด ถ่ายไม่ได้ก็มาหาผม 20 บาท ผมได้น้ำมันเอาไปไว้ใส่น้ำมันโซ่ด้วย อย่าให้มันออกก็โยกรถนิดหน่อย โยกรถนิดหน่อย ไหลไหม แค่นั้นแหละครับ ได้มาแล้ว ใสไหม ใสกิ๊บ แล้วก็ใส่น็อตไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเติมน้ำมันเครื่อง นี่ตัวนี้ใช้เบอร์ 7 นะครับ เบอร์ 7 นะครับ ผมไม่ใช่เบอร์ 7 เบอร์ 17 ดึงให้ตึงมือนะครับ เบอร์ 17 ย้ำว่าเบอร์ 17 อันนี้ผมซื้อมาไม่ได้เป็นหัวฉีดนะครับ แต่รถคันนี้หัวฉีด แต่ผมไปเอาไอ้กรวยมาก่อน กรวยสีแดง